โหแล้วนี่กดเลยดิเหรอ
พร้อมพร้อม
เลเวล11แล้ว เราเก่งกันแป๊บเดียวเราปั๊มเลเวลกันแล้วอะ
เวียนหัวแล้วนะ เรารวมตังค์ให้ใครคนไหม
รวมตังค์เลยเหรอ
รู้สึกว่าอเดปต้ามันภาระ ภาระเพื่อนจริง
Out of gas! I'm pulling over!
เบื่อการเริ่มต้นใหม่ว่ะแม่ง
Diesel and get back here. Boat has a 10,000 gallon tank, ain't
skip ข้ามมันไป
you hauling that back?
มันไม่ให้ข้ามอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
So, what are we doing?
ไปแล้ว
Shit from here.
Let's just find high ground and see what we got.
We can get through these train cars.
เอาแล้วนิ่งไม่มาล่ะ
ขอโทษ
<laughs>
เบื่อแล้ว
What the fuck happened here? The army.
ดาวผมว่าจะฟักเลยวะ แค่นี้เอง
Army chopper!
Flying over the river! Look! The helicopter's landing across the
เราเดี๋ยวเราดิ่งเลยนะเราไม่ต้องโฟกัสแบบไอ้นี่แบบยิงอะแบบที่เราชอบทำตอนเราพลาดอะ เราดิ่งไปเลยอะพี่
ไปไปมันมาแล้ว
We can take this alley. Choppers flew right over us in the alley.
พยายามยิงแล้ว เดินไปด้านหน้า
Why wouldn't they do it here?
I'm reloading.
ไอ้เหี้ยเพื่อน ตายไปซะแล้ว ไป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 
อะไรไปนะเฮ้ยเฮียไฟ
Climb up. Maybe we can get through.
ไฟ
ไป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 
เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ย
Where are you hiding, Creeper?
เก็บป้อมปืนเหรอแม่ง
Get up those stairs!
เป็นกระสุนที่หาย
Reloading.
ลงเลยพี่ลงเลยลงเลย
ไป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 
There's another helicopter. Gotta be an evac chopper.
อ้ากูกระโดด
ไอ้นี่
กระโดดเสร็จกูโดนเลย
ไอ้ ไอ้ที่ทหารมารับนี่น่าจะดาวสุดท้ายป่ะ <laughs> อธิบาย แล้วกู แล้วกูขึ้นไปช่วย กูขึ้นไปช่วยไม่ได้เหรอใครวะ เนี่ย
ต้องลงปะ
ไปไปไป
ลงลงไม่ต้องลง
ไอ้เหี้ยเอ้ยลงไม่ได้ตอนนี้ มาวิ่งซ้ายเลย
ไปไปไปขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วนิ่งทางนี้
Shaky.
เปิดกล่องพี่เปิดกล่อง
โอ้โห
Lost the bronze by now.
ตรงนี้ก็มี
Not holding back on the gunships.
ฮัลโหล
อุ้ยเดี๋ยว สัตว์มันอยู่ตรงไหนก็ไม่เหี้ยมองไม่เห็นตัวไอ้นั่นสันตีนมา
ผมเป็นสีแดงแล้วอ่ะแม่งอยู่หลังตู้อ่ะ
Holding us up.
ย่องอยู่หลังตู้อ่ะ
Fresh ammo coming up.
Good enough.
พยานนะครับ
I'm okay.
ไปยัง
All right, let's go.
ขอโทษ
Here we go.
เดารีบอีกแล้วไง
Let's play it cool, okay?
ขอโทษ ช่วงนี้ใจร้อนด้วยจะใส่อย่างเดียวเลย
Full congregation down here. Try not to stir them up.
เอ้าไอ้เหี้ยหยิบปืนผิด สัตว์เอ้ย เดี๋ยวลูกซองมางานยากแล้วกูทีนี้
ว้า ไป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 รีบไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมันกำลังขึ้นมา
รีบไปรีบไปรีบมา
ไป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 
Those civilians trying to get the fuck out of town. We're hoping you got room in those choppers.
ระวัง ไฟด้วย
Thank you, sir.
I'm reloading.
ไปเลยไปเลย วิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าวลีโอตามมาเหรอไอ้เหี้ยคุณนึกว่าซอมบี้อีกแล้ว
Come on, cabrones. Screamer, take him out.
ไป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  อ้าวมาได้ไปทางนู้นไอ้เหี้ยลืม
On the right! Hospital parking garage!
เราไปลืมซะแล้วไง
Through this way.
เอ้ยด้านหลังด้านหลังไอ้ตัวระเบิด
ระวังระวังป้อมปืนระวังป้อมปืนนะ
แล้วเนี่ยไปเคลียร์ป้อมปืนเดี๋ยวนี้
เอ้ยนี่เอ้ย รอบนี้ไม่ใช่ป้อมปืนมันเป็นกับดักระเบิด
ไปไปแล้วนิ่งทำลายไป
มันสุ่มนี่หว่า
ถอยไปยิงไปถอยไปยิง
ที่พอยิงในลานจอดรถมันโคตรเท่เลย
ไอ้เหี้ยถอยไปยิงไปมัน
อุ้ยโหระเบิด
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ย
Gas bag moving in. Hazmat's done.
เหมือนพลุงานวัดอะปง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 
เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
Doctor's got a tough one.
ตัวนี้อึด
Vector's down.
หวยปืนกระสุนหมด ไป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 
อุ้ยโอ้โหกูยังโดนอีกทีนึงอ่ะ
เอ้าอะไรอะครับ
Hey, you're all right.
มีคนตุย
That's it?
<laughs> ตุยในลิฟต์เลย
เราไปแอบตายซะแล้วไง
The civilians are here. They're armed.
พอเติมเลือด เละแล้วกู
สโลกดพีชสโล
จริงดิชิบหายแล้วกู
อ๋อผมรู้แล้วไอ้เหี้ยที่เราเติมเลือดกันไม่เข้า <laughs> ไปเติมให้เพื่อนนี่
ใช่
อันนี้มีตรงนี้มี
ไอ้ป้อมปืนเราจะไปตั้งที่ไหนดีวะ ผมว่าเราต้องตั้งป้อมปืนดีๆกว่านี้นะ
เอ้ย เฮ้ย
Dan had the right idea.
เฮ้ย
Stock up and see it out.
เฮ้ย
He's probably taking a nap.
มี RPG ด้วยดูดิ
Die.
เอ้ยมีตอร์ปิโดเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยว
เย็ดเย
ลูกบอลก่อน
่ ลูกมีกี่ลูกวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ด้วย
เฮ้ยไอ้ป้อมปืนโหกล่องป้อมปืนเยอะมากเลยนะ
ตั้งเลยพี่ตั้งเลย
ทหารยืนทำเหี้ยอะไรกันมันอยู่ตั้งนานเป็นไรไหมเนี่ย
อย่าลืมดูน้องๆนะประชาชนอ่ะ
ฮะพี่น้องประชาชน
ประชาชนเขาอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ฮะพี่น้องประชาชน
Grab the defense.
พี่น้องประชาชนทุกท่าน
เราไปเล่นทางนั้นซะแล้ว
โอ้ยเหี้ยลงมาอย่างกันเลย
อ๋อนี่ไงประชาชนอยู่นี่
แค่ประชาชนอยู่ในห้องนั้นห้องเดิมเลยพี่
อยู่ไหน
ผมเฝ้าอยู่ผมเฝ้าอยู่ จะอยู่ไหมก็ไม่รู้
เราจะทำตาม
Grenade out!
ผมดูชั้นบนให้อยู่นะ
เหมือนพวกเราพาซอมบี้มาหาพวกทหาร
เอาอยู่ไหมข้างนอกอ่ะ
มันต้องพึ่งเราอะดิเราแม่งบ้า
ยัง ไม่น่าละไอ้เหี้ยเริ่มไม่ไหวละ
เฮ้ยพี่มันเข้าได้หลายฝั่ง
ใช่ใช่
ข้างล่างข้างล่างต้องคุมกันข้างล่างด้วยนะ ไปข้างล่างตรงประตูนั่นน่ะ ชิบหายแล้ว ประชาชน
เดี๋ยววะ
กูมาแล้วประชาชน เฮ้ยเราสามารถตั้งป้อมปืนข้างๆแถวๆประชาชนได้ จัดการให้ เจอกูแน่ สัตว์
They're here!
ทำไม กูคุ้มครองประชาชนของกูอะ ไม่ต้องกลัวประชาชนตั้งป้อมปืนให้ละ
Got the flare!
พี่ ประชาชน อย่าเสือกกับประชาชนพี่สโลดูชั้นสองอะนะ
We got an auto.
เออ
I'm reloading.
Thanks.
ใช่ดูอยู่ดูอยู่
ผมตั้งป้อมปืนไว้สองชั้นละ
เอาอยู่ไหม
ไม่เริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้แล้วมาช่วยหน่อยดิข้างล่าง
ฮะ
ไอยพี่ตายวะชั้นล่างซอมบี้เต็มเลยประตูจะพังแล้ว แล้วผมติดเชื้อด้วย เอ้ยไม่ใช่นี่วะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูยิงประชาชน
ตุยไหม
<laughs> ยังก็จบเหมือนกันกระสุน ประชาชนมีกี่ที่เนี่ย
มีที่เดียวครับแต่เราต้องดูมันมีสามชั้นอะไอ้ยมันมีสองชั้นอะ
หมด
เราต้อง save ประชาชนทั้งข้างบนข้างล่างเลย
ชั้นหนึ่งหมด จากลิฟต์หมดละ
ทำไมมันให้ลงไปอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยซอมบี้อยู่ด้าน ล่าง
We got a man down. Gonna fix you up.
ด้านล่างกำลังขึ้น
You owe me one.
เอาระเบิดไปกิน ด้านล่างเคลียร์
Hazmat on the move.
ไม่เคลียร์แล้ว
Gas bag's gone.
พี่ฝั่งนี้
Sneak lingers on. I'm reloading.
เคลียร์แล้วที่หนึ่ง ตามภารกิจต่อเลย
อยู่ไหนกันวะ
อยู่ชั้นล่างครับ ภารกิจสองเลยพี่มาข้างบน
ไป
เควสเด้งละ
อยู่ชั้นล่างชิบหายแล้วหลง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นเลย
แล้วสีส้มอ่ะ
เจอเจอเจอแล้ว
พี่ดูประชาชนด้วยนะชั้นล่างอะ
Gas bag moving in.
ซอมบี้มาบนแล้วน่ะ
โอ้น้ำเมือก
Fire in the hole!
เติมเติมเติม
A gun is a gun.
quest อีก quest หนึ่งอีก quest หนึ่ง
Throwing a grenade.
<laughs>
I'm reloading.
ใครยิงระเบิดวะ
โอ้โห
เข้าไปเข้าไป
Grid is back up.
ได้ยังได้ยัง
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
หมดหมดหมดไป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 
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ลงได้เลยนี่ว่ะ
แทบจะไม่มีกระสุน
เอาเที่ยงไปทางไหนต่อ
นี่มันลิฟต์ <laughs> ลันดิ้งพาหลงก็ ว่าไงพี่น้องประชาชนทุกท่านไม่ใช่ไป
โอ้เลยไม่จะไปไงอ่ะ
<laughs> เราต้องกลับทางเดิมอันนี้มันคนละบันไดเลย
นี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอดีเต็มกระสุนพอดี
ข้างบนข้างบนพี่ข้างบนข้างบนข้างบนเลยเสียบปืนเสียบปืนป้อมที่ผมตั้งอ่ะ
ชิบหายแล้ว โอ้ย stamina หมด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยถอยถอยถอย พวกแล้วเฟมันช่วยเฮียอะไรเนี่ย
Anybody else?
กระสุน มา
โหลีโอนั่งงั้นเลยเหรอ
มันนั่งให้อยู่แล้วถ้าไอ้ถ้าเนี่ย เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง หวยกระสุนหมด เติมกระสุนผมกับเติมกระสุน
โอ้ยเฮีย
ไม่หมดไอ้เหี้ยไม่ยอมหมดวะ โอ้โหอีกเยอะเลย
โอ้
ผัดไป
ผมเลย
อีกเยอะเลย
เติมกระสุนได้ไปเติมกระสุนได้เฮ้ยมีคนร้องมีคนร้องด้านหลังด้านหลัง
ทำไม
ฮะเดี๋ยวฝากด้วยตรงนี้เต็มเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันมีตัวร้องมันถึงเยอะมัน ว้า
ป้อมปืนไม่ทำงานด้วยป้อมปืนเหมือนจะกระสุนหมดอ่ะ
มาดิ
ป้อมปืนมันจะกระสุนหมดอ่ะ
ลุกขึ้นมาช่วยพวกกูยิงหน่อยดิ
มา
เอ้ยตัวละตัวระเบิดเออ
เดี๋ยว ผมเติมกระสุนให้ สวย
Here they come!
ห่วยปืนกลนี่อะไรไหมป้อมปืนไม่มีประโยชน์เลยหันไม่ได้ ห่วยกระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว ถอยถอยถอย เติมกระสุนก่อน
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
จะตุย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติดเชื้อ ชิบหายแล้ว
โดนเหมือนกัน
เดี๋ยวจุดเดี๋ยวจุดเดี๋ยวจุด
เฮ้ยตัวประกันเราอะไอเพื่อนเราอะไอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โหฝั่งหนูมาไปยิงระเบิดไปยิงระเบิด
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
Somebody shut up the screamer. Throwing a grenade!
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
There's more where that came from. I'm reloading.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Take him out! Throwing a grenade.
พี่ดูมันวิ่งลงมาจากอัฒจันทร์ดิ
อืม
A gun is a gun.
มันมีระเบิดอยู่ตรงเนี้ยไอถังไอที่ยิงระเบิดอะเอาหาย ระเบิดไปแล้ว
Come on, cabrones! Ammo break!
ใครมีระเบิดอีกไหม
หมด
ดูผู้รอดชีวิตประชาชนด้วย
โอ้โหฝั่งนี้ก็มาไอสัตว์เอ้ย หมากันทั้งแก๊งเลยนะไอ้เหี้ย
สองด้านเลยอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อปืนป้อมปืนมันพัง
ต้องไปซ่อมป้อมปืนกันนะข้างบนนะเฮ้ยมีตัวส่งเสียง
หมดแล้วเกลี้ยงเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไงตัว
There's more where that came from.
โอ้ย ตัวใหญ่มา
เหี้ยเดือดจังวะ
Bull.
เราอยู่ใน safe zone ไว้สีฟ้าอยู่ใน safe zone สีฟ้าไว้
ตอนนี้เดือดจัดเลยอ่ะ
Reloading. Ah, cabrón.
เอา ขอกำลังเสริมด่วน โอ้แล้วเลือดกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือด หมดแล้วหมดแล้วหมดยังวะ
Where that came from.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าว
โอ้
โอ้กัดซีน
กว่ามึงจะมานะไอ้เหี้ย
แม่ง ไม่รอให้พวกกูตายหมดก่อนไอ้สัส
I am good with that. Let them have New York.
และในที่สุด
ก็หมดฉากแรกเราไปฉากสองต่อ
เยลือ
เอาละครับทุกคนตอนนี้
เหมือนจะได้เวลานอน
ปลดล็อกความสำเร็จแล้ว
ขออนุญาตลง stream แล้วนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนฝันดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับเล่นจีดีนะครับพรุ่งนี้จุ๊บมา
งานดูลีโอเนี่ยดูลีโอไว้ ปลดล็อกว่ะปลดล็อกเลยเลย อ่า
ยิงหัวแล้วเยอะแยะ
เฮ้ย อ๋อพอมันจบมันเด้งออกไปเลยเว้ย นี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหมว่าแต่ละด่านอ่ะมันจะใช้ตัวละครคนละตัวกันเว้ย เนี่ยมันเปลี่ยนเลยเนี่ย
อ๋อคนละเซตใช่ไหม
เออแบบเหมือนประเทศไหนประเทศนั้นน่ะ คนละประเทศอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เลือกแต่มันต่อให้เลยไงถ้าจะเล่นต่อไหล
เยอ๋อเยรูซาเล็ม
ใครเยอะสุดอ่ะ
เหี้ยเท่ด้วยนะ
เอ้ยผมเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ
ไม่ <laughs> มันอันนี้มันเปลี่ยนแล้วไง เรียกได้เรียกได้ แต่เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาพรุ่งนี้ มีกี่ตัวมีห้าเอ้ยมีห้า กูเล่นพี่เบิ้มอีกแล้วมั้งเนี่ยเฮีย100 นัดเนี่ย เหนื่อยจัด
เดือด เดือดสัตว์
เอ้ยเหมือนเลือดเราจะเพิ่ม25%แล้วใช่ไหม อัปเกรดอัปเกรด
เอ้ยทำไมผมเป็นตัวนี้อะผมไม่ได้เลือกกันนะ
มันสุ่มมาก่อนนะ
มันเลือกเองเหรอ
มันสุ่มมาก่อนมันห้ามเล่นตัวซ้ำด้วย จะแต่ละตัว เท่ๆทั้งนั้น
เดี๋ยวนะ อีกายอย่า